สวัสดีครับ เย้
เย้
Energy
Idol Playroom ครับ Idol Playroom วันนี้เราอยู่กับอีกหนึ่งบอยกรุ๊ปที่ต้องบอกว่ามาแรงแล้วก็โอ้โหงานเยอะมากๆ LYKN ครับผม
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ครับแนะนำตัวเป็นทางการให้ชาว MellowPOP สักนิดหนึ่งครับ
วิลเลจโน
สวัสดีครับพวกเรา LYKN ครับ
ดีครับดีครับดูมี energy กันดี
แน่นอน
ดูไม่ร้อนเท่าไหร่
อ่า
I love Thailand
ก่อนที่จะเข้าเพลงเนาะวันนี้มาฝากเพลงใหม่นะครับ ขออนุญาต recap ผลงานสักนิดนึง
ครับผม
festival พวกคุณเยอะมากๆเลยอะ
ครับผม
เนาะมา recap กันสักนิดนึงครับ เริ่มมาที่ LL Fan Fest 2025 ที่เพิ่งผ่านมา
ไม่นาน
เป็นยังไงกันบ้างครับ ใช่
เป็นไงกันบ้าง
เรียกได้ว่าเราก็ไปเป็น guest เนาะ
เออ
แล้วไปโชว์เพลงทัก First Sight ของพวกเราด้วยที่เราจะมาโปรโมทวันนี้
ครับ
นั่นก็เป็นเวทีแรกของพวกเราก็สำหรับเพลงนี้นะครับ เราได้ขึ้นที่ Impact เลยก็ดีใจมากยิ่งใหญ่มากสำหรับเพลงซิงเกิลที่
ยิ่งใหญ่
9 ของพวกเรา
เรียกว่าปราบเซียนเหมือนกันเพราะว่าเป็น Impact เลยแล้วซึ่ง stage มันใหญ่มากซึ่งแบบเราทำสเกลที่มันใหญ่แล้วก็ด้วยความที่บล็อกเนี่ยเราไม่เคยแบบไปลอง stage ใหญ่เลยก็คือแบบเป็น
อืม
<coughs> stage แรกเลยครับใช่ที่ได้ไป
ใช่ผมเรียกว่ามันเป็นเหมือน
เสียง
stage ความในฝันของแต่ละคนเลยนะ การขึ้น Impact Arena และคนเยอะมากๆ และเป็นเพลงที่แรกไหมฮะเป็น
ใช่ที่แรกครับผม
ที่แรกเนอะ
ที่แรก
กระแสเป็นไงบ้างครับ
ดีเลยครับเพราะว่าเหมือนตอนแรกเนี่ย เราก็แอบสงสัยว่าคนจะรู้จักเราไหมอะไรเงี้ยเพราะเรามาในแบบอีกเขาเรียกอีกสายงานหนึ่งอ่ะใช่แล้วพอได้ขึ้นแล้วก็แบบเสียงกรี๊ดดังมากก็รู้สึกว่าเออแบบ
ดีใจ
พี่นาฏบอกโอ้โหดีใจมากชอบมากเลยแบบคนแบบ
คือตอนแรกก็แบบพี่นาก็ตื่นเต้นแบบไม่รู้ว่าเฮ้ยจะเป็นยังไงเพราะก็เป็นการเต้นเหมือนที่บอกครับเป็นการ performance ครั้งแรกให้แบบทุกคนดูด้วยอะไรอย่างงี้ใช่
แล้วคนเยอะมากๆและนี่คือแค่ในงานก็คนเยอะอยู่แล้วอะ
คนเยอะมาก ครับผม
เออเนาะยินดีทุกคนด้วยนะครับ และอีกหนึ่งงานก็คือ Gotcha Pop
เฮ้ย
เขาบอกว่าดุเดือดที่สุด แล้วก็มี collab กับเพื่อนๆ T-Pop ด้วยทั้ง Proxy นะครับต้าอู่แล้วก็แจ็คกี้นะครับ
ใช่
ที่ไปที่มาเป็นไงครับเล่าให้ฟังคร่าวๆสักนิดนึง
ก็เอา collab จากเลยกับพี่ PROXIE ก่อน
คือ Gotcha Pop เนี่ยเราไปตั้งแต่ปีแรกเลย ปีที่ 2 เราก็ไปมา
ปีเท่าไหร่
อันนี้ปีที่ 3 แล้ว
แล้วเป็นไงเป็นไงเป็นไงปีนี้ เอาแบบเป็นไงปีนี้เป็นไงปีนี้
บอกว่าปีนี้คือเราคืออย่างปีแรกเรายังเป็น feel แบบ rookie อยู่เป็น feel แบบว่าวงน้องใหม่ ส่วนปีนี้นี่ดูเป็นแบบ
เอาที่สองก่อน
อันที่สองนี่เริ่มโตขึ้นมาหน่อย แต่ก็ยังถือว่าไม่ใหม่มาก ปีที่ 3 นี่น่าใช้คำว่าอาวุโสได้แล้ว
ยังยังยัง
แต่ก็เราก็ขนเพลงมาอย่างเต็มที่แน่นอน แล้วก็แบบเพราะปีที่ 3 นี่คือมีพี่ศิลปินเยอะมาก
ถูก
เราก็รู้สึกว่าเราอยากจะเป็นหนึ่งในวงที่ทำให้ทุกคนแบบสนุกในการดู perform พวกเรา
ครับ
แล้วเราก็มี collab กับพี่ PROXIE ด้วย
ถูกต้องเป็นเพลงอะไรครับน้องตุ้ย
เป็นเพลงอะไรนะ
กระแสกระแสเข้ามาสิ
กระแสเข้ามาสินะครับก็เป็นแบบคือผมรู้สึกว่าตั้งแต่พี่ PROXIE เนี่ยเขาปล่อยเพลง Bad Shawty มา รู้สึกได้เลยว่าเราต้องมีเคมีอะไรบางอย่างที่เข้ากันได้แน่นอน ก็คือความหล่อเท่ แล้วก็เป็นผู้ชายเขาเรียกว่าตลกนิดๆพอมีเสน่ห์ก็เลยรู้สึกว่าพอไป collab แบบพอ collab กับพี่ PROXIE แล้วน่าจะสนุกดีครับ แล้วก็ได้ทำกันพี่ PROXIE ก็น่ารักแล้วก็เก่งมาก
ครับผม
ครับผม
ผมมาที่ต้าอู่บ้าง
ครับ จริงๆ จริงๆแค่พี่ต้าอู่กับผมใช่
ผมมันก็คุ้นเคยกันแหละ sense อะเนาะเวลามันขึ้นมันก็เหมือน
ใช่แต่ว่าก็ถือว่ายากพอสมควรนะเพราะว่าเหมือนวันนั้นผมยังไม่เต็มร้อยด้วยแล้วก็แบบ
ครับ
โชคดีที่มีพี่แจ็คกี้มาช่วยโชคดีมากโชคดีมากเลยใช่
ก็คือเป็นการ collab ที่ดูเดือดกันไปเลย
ใช่
ไฟกันไปเลย
ใช่ครับ
นะครับอีกหนึ่ง recap สักนิดนึงแอบไปเห็นเวลาโชว์เพลงจีบได้ไหมเนี่ยมันมีท่าเต้นที่มันฟรีสไตล์ด้วย
ครับผม
เนาะเห็นก็บอกว่าคิดอะไรใหม่ๆตรงนั้นเลยหรือยังไงฮะ
ใช่ครับก็เรียกว่าคือปกติเนี่ย LYKN ก็จะออกงานอีเวนต์ใช่ไหมครับก็จะมีคอนเซ็ปต์ของลูกค้าอันนี้เป็น product อะไรอย่างเงี้ยครับผมแล้วก็จะพยายาม represent ท่าให้มัน remind ถึงแต่พออันนี้เป็นงานแบบว่าเป็นงานคอนเสิร์ตงานอะไรอย่างเงี้ยเราก็นั่งนึกแล้วว่าจะทำท่าอะไรดี
นึกด้วยเหรอ
นึกระหว่างเต้นไปเลยฮะ
อ๋อนึกระหว่างเต้นเหรอ
ใช่พอหมดท่อนผมปุ๊บผมคิดเลยในหัวทำท่าอะไรดีพี่ๆวงก่อนหน้าเนี่ยเขาเล่น confetti กันปุ้มป้ามปุ้มป้ามใส่เอฟเฟกต์กันปุ้มป้ามโอ้พื้นลื่นหมดแล้วครับผม
เป็นห่วงเกิดความเป็นห่วง
ใช่เกิดการเป็นห่วง
ก็เลยเช็ดให้หน่อยของพี่ชาย
งั้นกวาดสักนิดนึงเรียกว่า reset ใหม่ reset ระบบใหม่ผมเลยลงไปกวาดปุ๊บโอ้ทำไงดีพี่ต้องทำด้วยนี่หว่า
แล้วมีท่าล่าสุดที่กลั้นหายใจ
อ๋ออันนี้ก็เพราะว่ามันจะเป็นสอดคล้องกับเนื้อเพลงครับผมลองเดี๋ยวต้องร้องเพลงให้ฟังอีกทุกคนพร้อมฟังนะ
มา
ทุกคนพร้อมกันนะ
อ๋อ
เอาคีย์ดิ
เดี๋ยวขอไปเข้าน้ำแป๊บนึงแล้วกันนะคีย์
ตีตลาดชิมังเหรอ
ครับผม
มาเดี๋ยวพี่ใครคนไหนดีแบบ set key ขึ้นมา
set key
พี่นัท
พี่นัท
set key
จีบได้ไหม
เอาเริ่มเลยเหรอ
ยังไม่มีใครใช่เปล่าจะทำให้เธอหยุดหายใจ
baby
นี่แบบหยุดหายใจ
ไม่หยุดหายใจ
แค่มัน make sense กับเนื้อเพลง
ใช่แค่นั้นเลยครับผมมันเริ่มจากอะไรเล็กๆอยู่แล้ว
จริงๆก็ไม่มีอะไรนะฮะที่ถามต่อเมื่อกี้
ครับผม
นะครับผมแล้วก็ล่าสุดนะครับที่ผ่านมาขอแวะถามสักนิดนึงกับ Pride Month นะครับก็คือได้ไปร่วมงานกันมาด้วยแชร์ความรู้สึกดีสักนิดนึงเกี่ยวกับ Pride ครับ
ครับผมก็ต้องบอกว่า LYKN นะครับก็มีอายุวงมา2ปีแล้วแล้วก็ได้มีได้เข้าร่วมแล้วกันนะเป็นเทศกาลของการเฉลิมฉลองความเท่าเทียมอะไรเงี้ยครับผมของ Happy Pride Month เนี่ยก็ปีที่2แล้วเช่นกันก็เลยรู้สึกว่าดีมากๆเลยครับที่เราก็เป็นอีกหนึ่งวงแล้วก็อีกหนึ่งคนที่ได้มีโอกาสขับเคลื่อนได้เป็นแบบกระบอกเสียงที่จะสนับสนุนให้ทุกคนนะครับกล้าที่จะเป็นตัวเองกล้าที่จะแสดงการมีอยู่ของทุกคนอะไรเงี้ยผมก็รู้สึกดีมากๆที่วันนั้นแฟนคลับไปหาเราเยอะมากเลือกกับสภาพอากาศที่ต่อให้เป็นประเทศไทยประเทศร้อน
อบอ้าวด้วยนะ
แต่ก็ฝนตกได้
นี่
เช่นกันครับผมก็เรียกว่าแฟนคลับเหมือนผู้ประสบภัยเลย
แต่
ก็
ดีไม่ดี
ใครถอยเลยนะจริงๆนะไม่มีใครถอยเลย
อ๋อผมยังฟังไม่จบผมขอโทษ
ครับผมไม่เป็นไรครับผม
คนเยอะไหมครับเมื่อวานคนเยอะ
เยอะ เยอะครับผม
เยอะมากจริงๆเราก็คือเราก็คิดว่าอ่ะตามตรงก็คิดว่าเยอะแหละ แต่คงไม่เยอะมาก
ใช่
ไม่เพราะวันนั้นแบบฝนตกหนักด้วยครับ
ใช่เพราะมีพาเหรดแล้วก็ด้วยแบบว่าแต่ละงานเนี่ยก็คือแฟนคลับมาเต็มหมดเลยอะไรเงี้ยก็ขอบคุณมากแบบเพราะว่าเราก็ดีใจทุกครั้งที่เราได้มาเจอแฟนๆครับผมใช่
ก็เป็นเหมือนอีกหนึ่งพื้นที่ให้ทุกคนได้เป็นตัวเองแล้วกัน
ครับ
เนาะเออนะครับ ก่อนเข้าเรื่องเพลงก็มีสุดท้ายอีก Asia Tour ครับ นิดนึง Asia Tour
ที่นัทชอบ Asia Tour มากเพราะว่าเหมือนเราได้ไปเรียน culture เขาอะไรเงี้ยใช่
คือไปแต่ละ
คือเราไป
จะไปเฮ
คือเราไป Asia Tour มาหลายที่มากๆแล้วครับ แล้วล่าสุดเราก็มีประกาศเพิ่มไปอีก 5 ที่นะครับ แล้วเดี๋ยวใน week นี้เราก็จะมีไปที่มาเก๊าด้วยใช่แล้วก็อีกหลาย ๆ ที่เลยที่กำลังจะตามมานะครับ บอกเลยว่าสนุกมากสำหรับที่แรก ๆ ที่เราไปนะครับ ก็เรียกได้ว่าชอบมากๆ เพราะว่าได้ไปต่างประเทศด้วย
ครับผม
สนุกมากกับการได้ไป Asia Tour
มีความประทับใจอะไรเป็นพิเศษไหมกับการ Asia Tour เพราะมันก็ต้องเดินทางไปเจอผู้คนมากมาย culture ก็มากมาย
ก็รู้สึกว่าคนแต่ละที่ก็ไม่เหมือนกันครับ แล้วแบบว่า
ครับ
ใช่ครับไม่เหมือนกันแล้วก็รู้สึกว่า
แฟนคลับสะดุ้งตาม
คือแต่ละ stage เนี่ยแบบว่าคนดูก็จะเป็นอีกแบบหนึ่ง
ใช่
เหมือนเราได้แบบได้รู้ว่าแบบว่านิสัยของแต่ละที่เป็นยังไง
ครับ
เพราะผมว่ามันมีลูกเล่นไม่ใช่แค่เขานะ เราก็เตรียมสิ่งที่เรียกว่าเป็น special show ให้กับทุกๆที่เหมือนกันครับผมก็อย่าง 5 ที่แรกเราก็จะใช้ชื่อเลยว่า LYKN Unleashed Asia Tour แต่ว่าครั้งอีก 5 ที่หลังเนี่ยเราต้องขออนุญาตเปลี่ยนเลย เพราะว่าเราไม่ได้ไปแค่เอเชียแล้ว เราเรียกว่าไปบุกตลาดเอเชียกลางแล้วก็ล่าสุดได้ไปอเมริกาด้วยครับผม
โอ้
ก็รอติดตามนะครับเรียกว่าเป็น Road to LYKN Concert 2ที่อย่างแบบพวกเราตื่นเต้นมาก
เรียกได้ว่าเติบโตอย่างก้าวกระโดดเลยนะ
โอ้ยครับผม
exponential
แต่เป็นกระโดดขาคู่
เพราะว่าผมจะสังเกตแล้วใน festival อะไรต่างๆพวกคุณก็จะมีมีมการ perform กันอะไรก็ค่อนข้างเยอะมาก
มีมีมการ perform
มีมีม
เป็นการ perform
เป็นสิ่งที่ดีเรียกได้ว่าเป็นสิ่งที่ดีแล้วกัน
ไฮไลท์
เออเป็นไฮไลท์แล้วกันเออเนาะยังตื่นเต้นอยู่ไหมอะจนทุกวันเนี้ย
จริงๆก็ตื่นเต้นนะครับ
มาก
2 ปีถูกไหม
เรียกว่ามากๆวิลเลียมก็ยังตื่นเต้นตุ้ยก็ตื่นเต้นแต่แบบเป็นการแบบตื่นเต้นแล้วว่าพร้อมซัดเลยอะไรอย่างงี้
เอ้ยตื่นเต้นอยู่นะ
อันนี้จะมีการว่ายเวทีนิดนึง อันนี้เริ่ม
กังวล
นี่เริ่มเชื่อตามนี่ก็ว่ายตามแล้ว
ว่ายตามเริ่มว่ายตามแล้วครับผม
เพราะว่าเพราะอะไรอ่ะ
มันมีเหตุการณ์บางอย่างที่ทำให้ผมต้องว่ายตาม
ยังไงครับ
ผมชอบลื่นบนเวทีครับ ด้วยความที่รองเท้าอาจจะลื่นและเวทีอาจจะแบบบางครั้งลื่น
ผมว่าไม่น่าเกี่ยวกับรองเท้า
เออเกี่ยวที่ผมเองแหละพี่ตุ้ยนั่นแหละครับผมก็เลยแบบ
ถ้า
พึ่ง
เวทีนี่ก็ต้องท่าล่างสิ
อะไรนะครับผม
ต้องท่าล่าง
พยายามสอนแล้วนี่ว่าถ้าลงไปปุ๊บจังหวะลงไปเนี่ยเราแก้ยังไง
อ่า
แต่เหมือนวันนั้นไม่ค่อยมีใครทำกันเท่าไหร่แต่ว่าถือว่าเป็นการไปเบิดทาง
เออครับโอ้อีกมุมที่น่ารักน่ารักเนาะการว่ายเวทีเนี่ยเป็นอะไรที่น่ารักมากนะครับโอเคครับมาที่เพลงล่าสุดนะครับที่นำมาฝากในวันนี้กับเพลงที่มีชื่อว่าทักนะครับผมก็เรียกว่าทะลุล้านวิวไปแล้ว
ใช่
เนาะเออทะลุล้านวิวไปแล้วนะครับเพลงนี้เป็นยังไงบ้างครับคอนเซปต์เล่าให้ฟังหน่อย
ก็เพลงนี้เพลงทักเนี่ยก็จะพูดเกี่ยวกับแบบว่า เฮ้ย การที่เราแบบเหมือนปิ๊งคน <laughs> อันนี้คืออะไรครับเนี่ย
เอาสัมภาษณ์
เดี๋ยวแฟนคลับที่รับชมจากทางบ้านจะหูแตกกันได้
โอเคโทษ
มันเป็นเพลงที่เขาเรียกว่าเป็นเพลงจีบ
อ่า
ผมจะหล่นลงไปไหมครับ
ไม่หล่นไม่หล่น
เป็นเพลงจีบแล้วก็แบบท่อนฮุกมันจะพูดแบบว่าเฮ้ยแบบ เรารู้สึกชอบเราแบบแต่ว่าถ้าไม่ทักรักไม่เกิดเข้าใจปะเราก็เลยพูดถึงการที่แบบเราไปทักแล้วเขาจะกลัวไหมอะไรประมาณนั้น
ใช่คอนเซปต์ MV ก็จะมาแบบว่าจะเป็นตุ้ยนะครับเป็นพระเอกสุดหล่อของเรา
ครับ
กำลังแบบแอบชอบผู้หญิงคนหนึ่งที่เขาเห็นตั้งแต่แบบแรกเห็นเลยแบบ first sight แล้วว่าโอ๊ยตกหลุมรักเลยแต่ว่า ทั้งเหตุการณ์ทั้งหมดแบบจะเกิดขึ้นในหัวเขาทุกอย่างจะแบบมโนไปเอง แต่ว่าแบบมันเป็นแค่ชัตเตอร์เดียวเท่านั้นแล้วแบบตกหลุมรักเลยอะไรอย่างงี้
เป็น imagi อะไร imagi อะไร
ถูก imagination
เติมคำอีกแล้วเหรอ
<laughs> ไม่แต่เราก็ดีใจมากๆแบบแล้วก็เป็นเกียรติมากๆที่แบบได้พี่ฟิล์มสโลหรือพี่ฟิล์ม
พี่ฟิล์มรัชชานนท์
พี่ฟิล์ม
เมื่อกี้มี slow ด้วย
slow
ไม่เอาพี่ฟิล์มมาแบบว่าพี่ฟิล์มมาแบบเป็นนางเอก MV ให้
ใช่ครับ
ครับ
ครับผมอีกนิดนึงแล้วกันคือด้วยความที่อย่างที่บอกไปว่าตอนนี้แฟนคลับต่างประเทศเราเยอะมาก
ใช่
เยอะขึ้นเรื่อยๆครับผมก็เลยเป็นอีกหนึ่งคอนเซ็ปต์ให้กับเพลงนี้เช่นกันที่ว่าเพลงนี้เราจะเข้าไปทักทายเขาหลาย ๆ ภาษา
ครับ
ใช่ครับผมเป็นกิมมิคเล็กๆน้อย
ก็ fan service ด้วยเนาะให้แฟนต่างประเทศด้วยนะครับผมก็เล่าถึง process ของเพลงสักนิดนึงนะครับ เห็นได้ป่าวว่าพวกคุณก็แต่งกันเองด้วย แต่งกันเองด้วย
ไม่ถ้าเรื่องแต่งเพลงนี้ต้องให้สองคนนี้ครับผมมันคุณได้มีส่วนร่วมเขียนแรปเนี่ยครับคุณแรปเปอร์
นี่คนนี้
แหมค่อยๆมาทีละคนนะ
อ๋อไม่ก็แบบก็เข้าเราชอบไปอยู่ในห้องอัดกับพี่แกงใช่ไหม
ใช่
สองคนสามรวมพี่แกงเป็นสามคน แล้วก็แบบว่าพอพี่แกงเขาก็ชอบแบบว่าเอ้ยมามานี่มีเปิดมาให้ แล้วก็จะแบบว่าเอ้ยช่วยช่วยคิดหน่อยอะไรอย่างงี้พวกผมก็แบบว่าเอาสมองชนกัน แล้วก็แบบว่าได้เป็นท่อนนี้ออกมาใช่ไหมคุณตุ้ย
สมองชนกันนี่ยังไงนะสมอง
หนึ่งสองสาม
โอเคครับผ่านครับ
ครับผม ก็ คือเหมือนแบบว่าหลักๆ คือด้วยความที่มันเป็นท่อนแรปอะไรอย่างงี้ ซึ่งแบบคุณก็เป็นแรปเปอร์หนึ่งเดียวในวงอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่าถ้ามีพี่ฮงมาช่วยแสดงความคิดเห็นหรือว่าแบบเป็นหนึ่งในแบบความคิดว่าแบบเฮ้ยอยากจะสื่ออะไรออกไป เพลงมันน่าจะแบบว่ามีอะไรมากขึ้นแล้วก็แบบน่าจะแบบตรงตามที่เพลงมันควรจะเป็นมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยใช่แล้วก็ผมว่าท่อนนั้นก็ประสบความสำเร็จอยู่
ถูกต้อง
เพราะว่าแบบก็มีแฟนคลับแบบว่าที่แบบเยอะอยู่ที่แบบเอาท่อนนั้นไปเล่น challenge กันก็ขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณมากครับ
ภูมิใจไหมฮะภูมิใจไหมฮะ
คือผมบอกเลยว่าอันดับหนึ่ง
อ๋อ
ภูมิใจในตัวเอง
อ๋อ
ครับผมที่แบบว่าได้พาตัวเองมาถึงจุดๆนี้
ดีอยู่ยังดีอยู่
ใช่ไหมพี่ขอบคุณมาก
ไม่ว่ากันก็สนับสนุนให้รักตัวเอง
ใช่
ดีแล้ว
โอเค ปกติเพลงเพลงหนึ่งของ LYKN นี้ครับ เราได้มีส่วนร่วมกันยังไงบ้าง เพราะว่า LYKN มีหลาย main มากเลยทั้งร้องทั้งเต้นทั้ง
คืออย่างเลโก้เนี่ยก็จะเป็น main dance ก็จะมีแบบหลายเพลงที่แบบว่ามีส่วนเข้าไปช่วย
ใช่
ในการแบบ
ร้องเพลง
ร้องเพลงอะไรอ่ะเป็น main dance ไง
อ๋อ
แต่ก็ร้องเพลงดีด้วย
ใช่
แล้วก็หน้าตาดีด้วยไหนแล้วคุณลองพูดชมตัวเองหน่อยสิ
อืม
ครับผมแล้วก็ผมเนี่ยสุขภาพดีมาก
อ่า
อาจจะไม่ใช่ร่างกายแต่เป็นผมมันเนี่ย
ไม่ใช่ครับหมายถึงตัวเอง
อ๋อครับผมใช่
ที่ส่วนร่วม
อ่ะก็ผมว่าทุกๆเพลงเนี่ย LYKN ก็จะมีส่วนในการแบบว่า ปรับเขาเรียก adapt ให้มันแบบเป็นสไตล์ของตัวเองมากกว่าเพราะนี่คือเอกลักษณ์ของ LYKN ที่แบบว่าจะมี character เป็นของตัวเองแล้วเราก็จะดึงตรงเนี้ยเป็นจุดแข็งเป็น core หลัก ๆ ที่จะแบบว่าให้ปรับไปใช้กับทุก ๆ อย่าง
คอ
คือถ้าเกิดคุณแบบฟังดีๆ มันจะมีเสียงตัว R อยู่ core
ครับผม
CORE นะครับผม core เป็นเหมือนเป็นแกนให้แบบว่าที่จะแบบว่าไปผสมกับทุก ๆ อย่างได้
ลึกเลยคราวนี้
และนี่ก็ครับผมมันต้องอธิบายนิดนึงครับ ไม่ใช่คนทางบ้านไม่เข้าใจนะ ข้างๆผมไม่เข้าใจเลย
มันมีอุปสรรคบ้างไหมครับ เพราะว่าแต่ละ main มันก็มีความถนัดของตัวเองเนาะ
อ่า
กับการอัดเอยกับการคิดท่าเต้น choreograph อะไรต่างๆ มันมีอะไรที่มันเป็นอุปสรรคของ LYKN บ้างไหมเวลาเราได้ทำ process ของงานจริง
ผมรู้สึกว่าถ้าท่อนร้องผมเองผมมีปัญหานิดนึงเพราะว่ารู้สึกว่า
เราปัญหาเรา
ไม่มันมีปัญหาที่พบเจอ
เจอบ่อยไหม
บอกหมอได้เลยครับ บอกหมอได้เลย
ไม่ก็คือด้วยความที่บางท่อนเนี่ยแบบอาจจะคล้ายๆเพลงที่เราเคยร้องมา แต่ว่าด้วยความที่มันเป็นแบบว่าเป็นเขาเรียกเป็นเพลงเพลงเนี้ยมันเลยแบบต้องร้องอีกแบบหนึ่งอะไรเงี้ยแบบปรับเปลี่ยนนิดหน่อยแต่ว่าเราต้องแบบซ้อมเยอะขึ้นซ้อมเยอะขึ้นเลยเพราะว่ามันท่อนเนี่ยก็ไม่เคยก็เจอแต่ว่ามันเป็นเสียงเต็มอะไรเงี้ยซึ่งตอนนั้นแบบร้องหลาย take เหมือนกันครับกว่าจะได้ ใช่ต้องให้แบบพี่แกงคอยแบบติวให้ว่าต้องร้องงี้งี้อะไรเงี้ยใช่
ๆเรียกได้ว่าสายร้องก็มีอุปสรรคด้านการร้องนะฮะ
ใช่ใช่ก็ถือว่ายากทั้งแบบทั้งร้องทั้งเต้นเลยใช่แต่พี่นั่นก็พบเจอเหมือนกัน
ใช่ผมก็เจอเหมือนกันในโดยเฉพาะเพลงนี้มันก็จะมี
เตรียมตัวไม่ทันเลยวะ
มันก็จะมีแบบ part
ที่ไม่ต้องยกเลยโกใช่
part ที่ผมว่าน่าจะยากที่สุดสำหรับเพลงนี้เหมือนกัน
ผมใช้คำว่าเป็นแบบกิมมิคของเพลงนี้เลย
ใช่
คือ LYKN เนี่ยเขาเคยขึ้นชื่อว่าเป็นวงของการตีลังกา
ผมพูดถึงเยอะ อ่ะกายกรรมมาต่างๆอะไรเงี้ย
เคยดีว่ะเคย
ใช่ แล้วแบบเหมือนเราก็ห่างหายไปสักพักหนึ่ง
ก็เลยกลับมาในซิงเกิลนี้
แล้วเราก็ ลองกลับมา
แล้วเป็นภาพใหม่ๆเหมือนกันครับสำหรับเพลงนี้นะครับ
ครับเรียกได้ว่ามันยากขึ้นไหมมัน
Smoke Day
ผมว่ามันก็โหดขึ้นเรื่อยๆเลย
นิดนึงครับนิดนึง
เป็นเพลงที่เราเต้นครั้งแรกรู้สึกว่า โอ้
เราจะทำมันได้จริงๆเหรอวะ
ใช่
เพราะรู้สึกว่ามีความเท่อยู่เยอะมากนะเพลงนี้
อุ้ย
ครับผม
ขอบคุณมาก
ต้องบอกว่าเนี่ยเขาจะคอยบอกว่าแบบ LYKN
เท่
ทั้งขึ้นชื่อเรื่องร้อง
อ่า
แบบทำถึงมากในเรื่องร้องเรื่องเต้นนะครับ แต่อย่างหนึ่งเลยที่ LYKN ยังทำไม่ถึงนะครับ คือเก็บลมหายใจครับผม
อ๋อ
คือยังหายใจได้ไม่เต็มปอดเลยครับเหนื่อยมากๆ
ถึงเราจะมีปอดแห่งชาติแต่ว่า
ผมก็ดูคุณโชว์กันสิคุณจะไปเก็บปอดยังไง
นั่นสิครับผม
น่าจะเหนื่อยอยู่
แต่แฟนๆเขาส่งพลังมาให้พวกเราไง
ใช่
เลย
นี่
ลืมเหนื่อยแล้วครับเวลาโชว์อยู่เขากรีดกัน
นี่แน่
ใช่
โอ้โหนะครับ มาบนมาที่ MV กันก่อน
MV Music Video
เมื่อกี้คุณพูดถึงนางเอกไปแล้ว
ครับ
ไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย
นั่นแหละก็คือเราได้ร่วมงานกับพี่ฟิล์มครั้งแรกแล้วกันสำหรับวง LYKN อาจจะมีแบบเจอกันบ้าง แต่ว่าครั้งนี้เป็นการแบบร่วมงานจริงจัง
ใช่ครับใช่
ทำไมไม่เป็นพี่ฟิล์มอะครับ
คือพี่ฟิล์มนี่เขาแบบรอบด้าน all rounder
ครบเครื่อง
อ่า
คือทั้งแบบว่า เก่งด้วยสวยด้วยแล้วก็แบบคือผมว่าถ้าจะแบบมองใครแล้วตกหลุมรักครั้งแรกนี่ต้องเป็นคนลักษณะแบบพี่ฟิล์มเลย
อ่า
เรียกว่าจิกกล้องแบบว่าแตกเลย
คือเลนส์แตกนี่ไม่ใช่เอฟเฟกต์นะครับ
คือที่ MV เราช้าเนี่ยเพราะว่าแบบว่าเลนส์มันต้องไปหาซื้อใหม่
ใช่เพราะว่าพี่ฟิล์มคือจิกกล้องแตกมา
ถูก
ครับผมใช่ไหมเลโก้ไหนร่วมงานกับพี่ฟิล์มเป็นยังไงบ้าง
คือดีใจมากเลยครับที่ได้เป็น stand-in พี่ฟิล์มนะครับผมก็
ไม่ใช่
เมื่อไหร่
ตอนไหนอะ
Stand in to you
กี่โมง
ไม่ครับก็พี่ฟิล์มก็สวยจริงๆครับผมแล้วก็รู้สึกว่ามีโอกาสพูดคุยกับพี่ฟิล์มบ่อยแต่ว่ามีโอกาสร่วมงานจริงๆครั้งแรกเหมือนกันครับผมก็พี่ฟิล์มก็ professional มากๆพอมันต้องแบบมีซีแบบแสดงพี่เขาผ่านไปไวมากๆเลยครับเก่งมากเป็นนักแสดงจริงๆนี่ผมเชื่อมากเชื่อสุดใจเลย
ก็เขาเป็นจริงๆแหละใช่ใช่
เขาเป็นมานานเลย
ใช่ใช่ใช่
ก็ไปตาม MV กันได้นะครับ ก็ทะลุล้านวิวไปดูกันได้นะครับ
ใช่
เนาะเพราะมัน final ทุกอย่างหมดแล้ว เป็นยังไงบ้างครับความรู้สึกได้ฟังได้เห็น MV แล้ว
คือ
บ้างเอ่ย
ช่วงเราถ่ายแล้วก็ดู playback แหละครับดูตลอดว่าแบบว่ามุมเป็นยังไงหรือว่าแบบพวกแบบ background ต่างๆเป็นยังไงเงี้ยก็ชอบแล้วเพราะแบบที่แบบฉากที่มีหิมะอะไรเงี้ย
รู้สึกมันก็สวยแล้ว
ใช่ก็คือสวยแล้วแต่ว่าเราก็ยังไม่เห็นภาพว่าถ้าเอาทั้งหมดที่เราถ่ายวันนั้นนะมารวมกันจะเป็นยังไง ก็พอได้มาดู process ต่างๆ แล้วก็ได้มาดู result ก็รู้สึกว่าชอบมากเพราะเป็น MV ที่สวยมากๆเลยใช่
ยอดวิวขึ้นเยอะมากๆเลยอะ
ใช่
ดีมากๆเลยนะยินดีด้วยยินดีด้วย
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวมันจะขึ้นอีกเรื่อยๆ
โอ้ยขอบคุณครับขอบคุณครับ
ผมเดี๋ยวเราจะให้ challenge ก็คือให้ทุกคนเนี่ย ทักทายแฟนๆในภาษาต่างๆ
อืม
แต่ห้ามซ้ำกัน
เอาละ
โอ้โหมาผมก่อนเลยครับ สวัสดีครับ
ขอบคุณมากเลย
สวัสดีครับ
ฮัลโหล
こんにちは皆さん
你好
อ่า
안녕하세요
เอ๊ะโอ้โห ไม่ธรรมดา
สวัสดีเจ้า
เฮ้ย ภาษา
อีกรอบนึงจะอีกรอบนึงเหมือนเดิมไหมเอาเหมือนเดิมอีกรอบนึงคิดซะว่าพูดเหมือนเดิมแต่อีกรอบนึงฮะ
โอเค
โอเคฮะ
หัวเราะเหมือนเดิม
Energy เหมือนเดิมนะฮะ
โหคุณชิงเอาก่อนเลยอ่ะวิลเลียมทำไมเป็นอย่างนั้นไม่ได้
คุณลูกผมจะเอาอะไร
สวัสดีไปแล้ว
สวัสดีครับ
โอ้แล้ว
โอ้โห
ได้เลยโหเลโก้ก่อนอีกแล้ว เฮ้ยพูดภาษาอังกฤษปะเนี่ย
สวยสเดย์
ผมมา create อยู่แล้ว
อะไร
こんにちは皆さん
你好
อ่า
नमस्ते
เอ๊ะ
นะครับผมก็เป็นเหมือนความน่ารักน่ารักเล่นๆเนาะในเพลง
ใช่ครับ
เข้าไปนะครับผมโอเค เดี๋ยวร้องสดให้ฟังกันหน่อย
อัสเมะนะ
เย้
เดี๋ยวร้องสดให้ฟังกันสักนิดนึงครับผมและขอเต้นเบาๆด้วย
โอ้ยได้เลยครับ
เนาะ
เราตั้งแต่ตอนไหน
ไม่คุยตอนนี้
ดูคุณดูเสียงผมด้วย
ไปเลย
ไม่คุยตอนนี้ฉันคงอดรวมรวมรวมปราณไว้ทั้งหมดเข้าไปคุยกับเธอ
One two three four.
Boom baby เธอเข้าไปทัก
จะหนีเปล่าล่ะ
ได้เปล่าได้เปล่า
อยากได้เธอเป็นแฟนอะ
Hello
Xin chào จะเข้าไปทักก็จะหนีเปล่าล่ะ
ได้เปล่าได้เปล่า
อยากได้เธอเป็นแฟน
ไป
I like to say 你好吗ให้ฉันเป็นแฟนได้เปล่าล่ะ I like to say hi hola.
เธอเข้าไปทักแล้วเธอจะหนีเปล่าล่ะ
I like to say 你好吗
ฉันเป็นแฟนได้เปล่าล่ะ I like to say hi hola.
เธอเข้าไปทักแล้วเธอจะหนีเปล่าล่ะ หนีเปล่าล่ะ
เวอร์ชันเต้นเบาๆนะครับ
นะครับผม
เต้นแรง
ไม่ใช่ คือตอนแสดงจริงก็ไม่ได้ร้องผิดนะไม่กี้ร้องผิดอ่ะ
อย่าไปลอกดิก็เนียนๆไปไอ้นี่ก็ react
แต่ที่เรา
ใหญ่เลย
ข้างไม่ใช่
โถ่เอ้ย
ไม่อย่าไปแก้ทีหลังอะ
ก็ไม่แก้ไอ้นี่มันแก้
ไม่ได้ยินแล้วหลุดไม่ไหวแบบ
หลุดจะไม่เนียน
ผมเต้นมันไปหน่อยเมื่อกี้ไม่ลืมลองไปเลย
โอเคครับ โอเคครับ ก็ไปตามฟังกันได้นะครับอยากฟังสดก็ไปตาม festival กันได้
ครับผม
นะครับผมย้ำ plan ปีนี้กันสักนิดนึงครับผม มีอะไรกันบ้าง
คือ LYKN เนี่ยครับได้คอนเสิร์ตเดี่ยวเลย ที่
เริ่มแต่แรกเลย
เริ่มตั้งแต่แรกเลย เรามีอะไรก่อนตั้งแต่แรก
เรามี
ครับผม
plan ปล่อยไป เรามี plan นะครับ ปล่อยไปนะครับทาง LYKN Official ครับผม พร้อมกับบอกใบ้ว่าแบบเออมีเพลงอะไรบ้างในอัลบั้ม พร้อมกับหลังจากนั้นปล่อยเพลงทัก First Sight นะครับ โอ้โห
ไปแล้วหนึ่งเพลง
ที่ทุกคนได้เห็นกันอยู่ทั่วหน้ามากตานะครับผมแต่ว่าต่อไปเราก็จะปล่อยมีเพลงอีกมากมายนะครับ ประมาณ 3-4 เพลงก่อนเข้าคอนเสิร์ตนะครับ LYKN 2 นะครับ วันที่ 18 ตุลาคมนี้ครับ ที่ Impact Arena เมืองทองธานีครับผม
Project Alpha 2
LYKN 2
LYKN 2
ไม่ก็คือเป็นคอนเสิร์ตเดี่ยวของ LYKN นั่นแหละ
ครั้งที่สอง
ครั้งที่สองก็คอนเสิร์ตเดี่ยวก็คือเป็นพี่ตุ้ย LYKN
ถูก
ครับอะไรอ่ะ
ฮะ
โอ้เงียบมาก
ไม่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 ฟังก่อนฟังก่อนแต่พอเราเปิดอัลบั้มไปเนี่ยครับเราก็มี photo set
นี่
หลัง photo set มีอะไรมี fansign
นะ
โอ้โห มี fansign หลังจาก fansign มีอะไร
มีแฟนดิน
แล้วคนไหนแฟนผม
เฮ้ย
เป็นประธานนักเรียนเปล่า
ไม่ใช่ครับผม
ครับผมก็ฝากเลยนะครับ LYKN Unleashed ไม่ใช่ Unleashed LYKN คอนเสิร์ต2นะครับ ก็ยังไม่มี
อะไรนะค่อย
ก็ตื่นเต้นไงคอนเสิร์ต2
แต่คือชื่อเนี่ยเดี๋ยวต้องรอดูกัน
แต่ ชื่อและวันประกาศนะครับวันประกาศอะไรวันขายบัตรนะครับ ต้องรออดใจนิดนึงนะครับ เดี๋ยวเราจะประกาศไปอย่างแน่นอนนะครับ
เร็วๆนี้
เออ นะครับผม
หรือว่าถ้าฟังที่พวกเราพูดไม่รู้เรื่องเมื่อกี้ LYKN Official มีแปะอยู่
หรือว่าถ้าไม่อยากฟังเราพูดไปฟังเราร้องเพลงได้นะครับ ทัก First Sight นะครับ YouTube LYKN Official ครับ
นี่
ถ้าไม่อยากฟังเราร้องเพลงล่ะ
ก็ติดตาม MellowPOP ได้
ถ้าไม่อยากฟังเราร้องเพลงแต่อยากดูผลงานการแสดงของเราก็มีนะครับ
อ่า
ทีวีนะครับ
ครับผม Tempo The Series ครับ
ซีรีส์ครับ
แล้วมี
Netflix
อื่นๆที่เป็นเรื่อง
ใช่ครับ อะไรอะไรนะครับ
มูเต
มูเตเลิฟครับ อันนี้ก็มาเอาเครื่องบินอ๋อโทษ
นะครับก็ฝากทุกท่านด้วยนะครับวันนี้ขอบคุณ LYKN มาก
อ๋อเอาหมดแล้วเหรอครับ
อ้าวว่า
อยากพูดอยู่อ่ะพี่อยากพูดอยู่
พวกผมไม่ค่อยได้พูด
อ่ะพูดเลยครับ
อ๋อ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ครับผม
ครับ
ผักเปิดแอร์หน่อย
โอ้ย
ติดตามได้นะครับ LYKN ครับ
บ๊ายบาย